จริงลื่นจริงตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่การยืดเคราตินหรือการเคลือบหรือใด ๆนะคะ เป็นแค่สระไดร์เป่าธรรมดาเท่านั้นค่ะ จะบอกเลยว่าฐานเดิมนะคะนี่เป็นลูกค้าประจำกันอยู่แล้วนะคะ ผมกรอบมากเพราะทำสีบ่อยมาก เลยบอกเอางี้ถ้าไม่อยากตัดนะ หยุดทำสีก่อนแล้วย้อมดำเลยนะคะ แล้วให้ใช้ตัวนี้เอ่อประมาณสักอาทิตย์หนึ่งผมจะนุ่มขึ้น แต่ถ้าจะเอาคืนสภาพแบบยกนิ้วเลยคือ หนึ่ง เดือนและหรือเซตหนึ่งอันนี้การันตีเลยค่ะ จากผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมโดยเฉพาะนะคะ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลย อันนี้เป็นแชมพูนมม้า มันจะช่วยทำให้ผมเนี่ยนุ่มลื่น แม้กระทั่งชมพูนะ และที่สำคัญตัวนี้ค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของรังแคใช้ครั้งแรกรังแคหายไปเลย คือหลุดออกไปเลย แล้วใช้หมดขวดนี้รังแคหายถาวรคือไม่กลับมาอีก ทีนี้อีกหนึ่งปัญหาก็คือเส้นผมสำหรับใครที่เป็นสายทำเคมี ใครที่เป็นสายทำสี ผมแห้ง ผมกรอบ ผมพัง ผมขาดหลุดร่วง ผมช็อตแตกปลาย ให้ใช้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นทรีทเมนต์สูตรเข้มข้น ทรีทเมนต์นมม้า หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้อยู่แล้ว แต่ทำไมกระปุกเปลี่ยนไป อันนี้เป็นสูตรสอง สูตรสองเนี่ยมันจะมีไบโอแลนด์ Hair Protein เอส นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสารสกัดนำเข้ากิโลละ สองแสน บาท เรียกได้ว่าแค่ใช้ครั้งแรกอะค่ะ เปลี่ยนผมจากที่มันเสียๆแห้งๆกรอบๆ คือคืนชีวิตให้ผมเลย ใช้หมดเซ็ตจบทุกปัญหาเส้นผมค่ะ อันเนี้ยผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมและซาลอนทุกที่ถ้าเคยได้ใช้ตัวนี้บอกเลยลูกค้าติดทุกคนแน่นอนค่ะ